ค่ะอินเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะพูดถึงฤดู สาม กับฤดู สาม แบบพิสดารนะคะ ฤดู สาม คืออะไร ฤดู สาม ก็คือ หนึ่ง ปีมี สาม ฤดู ก็เอา สาม ไปหารนะคะ ก็จะได้ฤดูละ สี่ เดือนนะคะ อันนี้ก็คณิตศาสตร์ง่ายๆเนาะ ก็แล้วแล้วเราจะรู้ว่าจะนับฤดูเริ่มยังไง ก็ฤดูก็คือเริ่มจากคิมหันตฤดูนะคะ คัมภีร์สมุฏฐานวินิจฉัยเนี่ยเป็นคัมภีร์โบราณ เพราะฉะนั้น เวลาเราเริ่มนับอะค่ะ เราจะเริ่มนับที่นี่แรมหนึ่งค่ำเดือนสี่นะคะ ต่อมาฤดูที่สองชื่อวัสสานะฤดู ตัวนี้เราจะนับที่แรมหนึ่งค่ำเดือนแปดนะคะ ก็สี่เดือนเนี่ยค่ะ บวกสี่เข้าไปนะคะ ฤดูสุดท้ายคือเหมันตฤดูก็คือแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสอง ก็คือบวกสี่ต่อจากนี้เข้าไป ก็สามฤดูครบละ ก็ถ้าเกิดฤดูแบบพิสดารเขาก็บอกว่าแบบธรรมดาก่อนเอาไหม เอาแบบธรรมดาก่อนนะ แบบธรรมดาก็บอกว่า คิมหันตฤดูเนี่ยมีปิตตะสมุฏฐานเป็นเหตุที่ทำให้เกิดความเจ็บป่วยนะคะ วัสสานะฤดูก็จะมีวาตะสมุฏฐานเป็นตัวที่ทำให้เกิดความเจ็บป่วยนะคะ ส่วนเหมันตฤดูก็คือฤดูหนาว เหมันก็คือเหก็คือหิมะ หอหีบเหมือนกันเนาะ ก็อันนี้ใส่เป็นสีให้ดูนะคะ หิมะนึกถึงน้ำแข็งก็สีฟ้าเนาะ ก็อันนี้ก็คือจะมีเสมหะสมุฏฐานเป็นเหตุที่ทำให้ป่วยนะคะ อันนี้คือฤดูสามแบบปกตินะคะ แล้วฤดูสามแบบพิสดาร พิสดารยังไง ก็อย่างที่เรารู้ใช่ไหมคะว่าหนึ่งฤดูเนี่ยมีสี่เดือน สี่เดือนก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบวันถูกไหมคะ เขาก็จะมีการแบ่งซอยเป็นสามช่วง ช่วงแรกสี่สิบวัน ช่วงที่สอง สี่สิบวัน ช่วงที่สาม สี่สิบวัน อันนี้การซอยช่วงละสี่สิบวันเนี่ยเกิดกับทุกฤดูนะคะ ก็จะเป็นภาคพิสดารเนี่ยดูสองช่องนี้นะ สองช่องขวานี้นะ ก็เขาบอกว่าสี่สิบวันแรกเนี่ย ก็จะมีพัทธปิตตะ สมุฏฐานนะคะ เป็นตัว เป็นก็เลยเป็นเจ้าสมุฏฐานนะคะ เสร็จแล้วก็มีจตุการเตโช ก็คือเตโช หนึ่งในสี่กองมากระทำร่วมกัน นะคะ ทำให้เกิด ภาวะความเจ็บป่วยนะคะ ต่อมา สี่สิบ วันที่สอง ตัวแรกเป็นพัทธะไปแล้วใช่ไหม ต่อไปก็ต้องเป็นอภัทธะ อันนี้เป็นคิวของมันเลยนะ จะเรียงกัน พัทธะอภัทธะกำเดานะคะ สี่สิบ วันที่สองก็จะเป็นตาของเจ้าอภัทธะปิตตะละ เป็นเหตุ แล้วก็มีจตุการเตโชกองใดกองหนึ่งมาระคน ทำให้เกิดปัญหาเกิดความเจ็บป่วยนะคะ แต่อันสุดท้ายกำเดาเนี่ย ตามคัมภีร์บอกว่ากำเดาเป็นใหญ่กว่าสิ่งใดๆทั้งปวง เพราะฉะนั้น ร่างกายคนเราเนี่ยจะแข็งแรงบริบูรณ์หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับกำเดานะคะ เพราะฉะนั้นด้วยความที่ตัวมันเนี่ยเหมือนเป็นตัวบอสอะเป็นหัวโจกอย่างเงี้ย มันก็ไม่ต้องมีอะไรมาละคนค่ะ แค่ตัวมัน แค่ตัวมันวุ่นวายเนี่ย ก็แย่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราสังเกตเนี่ยพอ อ่าเราย้อนกลับขึ้นไปดูถ้าพอเป็นพัทธปิตะเนี่ยเป็นลูกน้องใช่ไหมเป็นตัวจิ๊บตัวจ้อยใช่ไหมก็ต้องมีจตุการเตโชมาเป็นตัวช่วยป่วนพอเป็นอภัทธปิตะก็ยังเป็นตัวจ้อยอยู่ก็ยังคงต้องมีจตุการเตโชมา ช่วยป่วนเพราะว่าเป็นกำเดาปุ๊บเป็นตัวบอสอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องมีใครมาป่วนแล้วตัวมันเองป่วนก็แย่ละเนาะอันนี้ก็คือคิมหันตฤดูแบบพิสดารนะคะ ต่อไปดูวัสสานะฤดูบ้างวัสสานะฤดูเป็นยังไงก็ เนี่ยค่ะก็แบ่งซอยสามเหมือนกันก็สี่สิบวันแรกก็เป็นหทัยวาตะอันนี้ก็เป็นลูกกระจอกเนาะหทัยวาตะ จริงๆมันไม่ใช่ลูกกระจอกนะแต่แบบพูดให้มันจำง่ายเนาะก็ตัวมันเนี่ยเป็นลูกกระจอกเนี่ยมันไม่ใช่ตัวบอสในเซตมันเนี่ยมันก็ต้องมีชกาลวายโยก็คือวายโยกองใดกองหนึ่งมาระคนช่วยกันป่วนนะคะถึงจะเจ็บป่วยได้ สี่สิบวันที่สองเป็นสัตถกะวาตะก็เหมือนกันไอตัวนี้ก็คือถ้าเทียบกันสามตัวยังถือว่าเป็นตัวจิ๊บตัวจ้อยนะคะก็ยังต้องมีวายโยกองใดกองหนึ่งมาระคนช่วยกันป่วนทำให้ป่วยเนาะ ส่วนตัวสุดท้ายไอเซตเนี้ย เซตวาตะสมุฏฐานเนี่ยตัวที่ใหญ่ที่สุดจริงๆคือสุมนาวาตะ นะคะถ้าสุมนาวาตะเนี่ย จะทำให้กระวนกระวายนะคะคือสุมนาคือใหญ่ใหญ่กว่าทุกสิ่งอันในเซตเนี้ยเพราะฉะนั้นแค่มันเหมือนเหมือนกับกำดาวตะเกียค่ะแค่มันตัวเดียวป่วนก็แย่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันเลยไม่ต้องอาศัยมือใครมาช่วยป่วนตัวมันป่วนเองก็แย่แล้วเนาะส่วนตัวสุดท้ายเหมันตฤดูนะคะแบบพิสดารก็จะแบ่งเหมือนกันสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบแรกก็สอเสมหะก็จะมีกาละ กาละปะละเมหะมากระทบสอเสมหะนะคะทำให้เกิดความเจ็บป่วยเป็นอาโปเกลอะลงไปนะคะ แล้วก็อุละเสมหะก็เหมือนกันก็มีกาละปะละเมหะมาระคนทำให้ป่วยช่วยช่วยกันป่วนเหมือนกันนะคะตัวสุดท้ายคู่เสมหะเนี่ยเป็นใหญ่กว่าไอ้สองตัวนี้ก็เลยไม่ต้องมีใครมาช่วยป่วน ก็ตัวมันเองก็เลยเป็นสาเหตุของความเจ็บป่วยทั้งหมดนะคะอันนี้ก็จบแล้วฤดูสามปกติฝั่งนี้ปิตะสมุฏฐานวาตะสมุฏฐานเสมหะสมุฏฐานแล้วก็ฝั่งพิสดารก็สองช่อง ฝั่งขวามือนี้นะคะก็สำหรับใครมีคำถามอะไรก็ถามทิ้งไว้ข้างล่างเนาะแล้วเดี๋ยวมาตอบกันให้นะคะขอบคุณค่ะ